หลายพระสูตรในพระไตรปิฎกกล่าวถึงเหล่าเทวดาและเปรต สามารถระลึกถึงกรรมของตนที่ทำไว้ในอดีตชาติได้ ซึ่งแตกต่างจากมนุษย์ที่มักจำไม่ได้หรือระลึกชาติได้ยากกว่า เรื่องนี้สามารถอธิบายได้จากหลายแง่มุมตามหลักคำสอนดังนี้ หนึ่ง ผลของภพภูมิที่แตกต่างกันเช่น เทวดาและเปรตเป็นอัตภาพที่เกิดขึ้นจากกรรมที่มีอำนาจมาก เมื่อสิ้นชีวิตจากมนุษย์แล้วไปเกิดในภพภูมิของเทวดาหรือภพภูมิของเปรต ย่อมเกิดจากผลของกรรม ที่ส่งผลวิบากอย่างชัดเจน เทวดามักเกิดด้วยบุญที่สั่งสมไว้ทำให้มีจิตละเอียดประณีต ทำให้สามารถระลึกถึงกรรมดีที่ทำไว้ได้ง่าย ส่วนเปรตมักเกิดจากกรรมที่หนักในทางอกุศล ความทุกข์ทรมานที่ประสบอยู่ในภพเปรต ทำให้พวกเขาระลึกถึงเหตุแห่งกรรม ที่นำตนมาอยู่ในสภาพนี้ได้ง่าย สอง ความละเอียดของจิต เทวดาและเปรตมีจิตที่มีความละเอียดกว่าของมนุษย์ ซึ่งส่งผลให้การระลึกถึงกรรมในอดีตง่ายกว่ามนุษย์ มนุษย์นั้นมีจิตที่หยาบกว่า และถูกปิดกั้นด้วยอวิชชา ทำให้ไม่สามารถระลึกถึงอดีตชาติ หรือกรรมที่ตนเคยทำไว้ สาม สภาพแวดล้อมและวิถีชีวิต เทวดาอยู่ในสภาวะ แห่งการเสวยทิพยสุขยาวนานเมื่อมีเวลา มักจะพิจารณาถึงบุญกุศลที่ทำไว้ เมื่อครั้งที่ตนเคยเป็นมนุษย์ เปรตต้องทนทุกข์ทรมานจากผลกรรมซ้ำๆอย่างนั้นอยู่ตลอดเวลา จึงมักรำลึกถึงเหตุแห่งกรรม ที่ทำให้ตนต้องตกอยู่ในสภาพนั้น ส่วนมนุษย์กลับถูกเบียดเบียนด้วยกิจกรรมทางโลก เช่นภาระหน้าที่ การทำมาหากิน ความเครียด ความทุกข์ทางกายและใจ ทำให้ไม่สามารถมีเวลามาจดจ่อระลึกถึงอดีตกรรมได้ สี่ ผลของกรรมณปัจจุบันที่ยังคงให้ผลอยู่ กรรมที่ทำไว้ในอดีตชาติของเทวดาและเปรต ยังคงส่งผลโดยตรง ทำให้พวกเขาตระหนักถึงสาเหตุของภพภูมิที่ตนเองเกิด ส่วนมนุษย์มักอยู่ในภาวะที่กรรมเก่าที่เคยทำไว้ ยังไม่ให้ผลออกมาอย่างชัดเจน และอาจมีกรรมใหม่เข้ามาแทรกทำให้ระลึกถึงได้ยาก ห้า ในพระสูตรมีการเน้นการสอนให้มนุษย์ ระลึกถึงกรรมโดยผ่านคำสอนของพระพุทธเจ้า การที่พระพุทธเจ้าตรัสเล่าเรื่องของเทวดาและเปรต ที่ระลึกถึงกรรมของตนเป็นการย้ำเตือนมนุษย์ ให้เข้าใจว่ากรรมนั้นมีผลจริงๆ และเพื่อให้มนุษย์ตระหนักถึงการกระทำและการดำเนินชีวิตของตนในปัจจุบัน ส่วนมนุษย์ที่จะสามารถพัฒนาอินทรีย์ของตนเอง ให้ระลึกถึงอดีตกรรมได้ เช่นผ่านการฝึกสมาธิและวิปัสสนาหรือการเจริญปัญญา